สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ มุมบอลเต็งทุกช่องทางครับ ทั้งช่องทาง YouTube ช่องทาง วี ไอ พี และแฟนๆ ใหม่ที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็พบกันประจำทุกวันนะครับ วันนี้ค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายนนะครับ แอดก็คัดฟุตบอลดีๆมา แปด คู่มาวิเคราะห์ให้ฟังกันอีกครั้งเช่นเคยครับ ก่อนอื่นครับเมื่อคืนช่องทาง วี ไอ พี ของเราใครที่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราก็ยินดีด้วยนะครับ รับทรัพย์กันไปแบบเต็มๆครับเมื่อคืนนิวคาสเซิลของเรานะที่ช่องทาง วี ไอ พี ของเราให้หยอดไปก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ยิ้มหวานกินเต็มกันไปเลยนะครับ ส่วนฟุตบอลเต็งครับ เดี๋ยวแอดจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะ ใครที่ได้ตามฟุตบอลเต็งของแอดเนี่ย วันนี้ก็ win ปังกันไปรับทรัพย์กันหลายคู่เลยนะครับ เริ่มจากคู่แรกครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอยูเนียนเบอร์ลินครับ อันนี้ให้หยอดไปที่ดอร์ทมุนด์นะครับ ก็เจ้ากันไปนะดอร์ทมุนด์ต่อลูกหนึ่งนะครับ สกอร์รวม สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนสกอร์สูงเนี่ยก็ win กันไปปังปุริเย่กันไปเลยนะครับ อีกคู่หนึ่งครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอเอเวอร์ตันนะครับ ก็ให้หยอดไปที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ไม่ทำให้แฟนๆแมนยูไนเต็ดผิดหวังครับแมนยูก็สามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยควรจะชนะด้วยสกอร์ที่มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ มีโอกาสในเกมเนี่ยเยอะมากๆเลยครับ ถ้าไม่ได้ความเทพของจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันนะ วันนี้สกอร์สูงก็น่าจะมาด้วยนะครับ อีกคู่หนึ่งครับแอสตันวิลล่าครับเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ก็เป็นฝั่งแอสตันวิลล่าชนะได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ อันนี้ก็ให้หยอดไปที่แอสตันวิลล่านะ ต่อมาแค่ครึ่งควบลูกนะครับ ใครตามมาเนี่ยก็ยินดีนะครับ ปังๆเนี่ยพรุ่งนี้นี่สบายตัวกันเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเบรนท์ฟอร์ดเจอนิวคาสเซิลนะ ให้หยอดที่สกอร์สูงไปด้วยนะครับ ชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อมาแค่ สอง ลูกครึ่งนะ ใครตามก็ยินดีด้วยนะครับ อีกคู่หนึ่งครับฟูลแลมเจอเวสต์แฮมนะครับ อันนี้ให้หยอดไปที่สกอร์ต่ำนะครับก็เป็นไปตามคาดครับ เวสต์แฮมชนะได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ใครตามสกอร์ต่ำบินนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับ เซาท์แฮมป์ตันเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ซิตี้ต่อไปที่ลูกครึ่งควบ สอง ลูกนะครับ ให้หยอดไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็สกอร์สูงนะ แมนซิตี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ เออร์ลิง เบลส์อาร์แลนด์นะ เหมา สอง ประตูนะครับ แล้วก็ยิงประตูสุดสวย overhead kick นะ พาแมนซิตี้ชนะไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับอันนี้ก็กินทั้งบอลต่อแล้วก็ทั้งสกอร์สูงเลยนะครับ win-win กันไปนะ อีกคู่หนึ่งครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เจอกับไฟบวกนะ อันนี้แอดให้ลองไปที่ไฟบวกนะครับ เพราะคิดว่าบาเยิร์นเนี่ยต้องเก็บแรงไว้สู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนกลางสัปดาห์นะ เป็นไปตามคาดครับบาเยิร์นมิวนิกชนะได้แค่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะ ได้ครึ่งหนึ่งก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับ เวโรนาเจอซัสซาโรนะครับ ก็ให้หยอดที่สกอร์สูงไปนะ คู่นี้ยิงกันไป สาม ลูกนะครับ อือหื ม win-win กันไปแบบปังปุริเย่เลยนะครับสำหรับใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับ มุมบอลเต็งรับแนวทางข้อมูลดีๆทุกวันครับ ทั้งฟุตบอลเต็งบอล วี ไอ พี บอลสเต็ปครับ ง่ายๆ แอดไลน์มาที่ แอท เอ็ม บี ที แปดเก้า ครับ อย่าลืมแอดนะ แอท เอ็ม บี ที แปดเก้า ครับ เข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ แลกเปลี่ยนทัศนคติกันได้ ใครชอบทีมอะไรหรือว่าใครมีอะไรคอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวแอดจะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนแอดนะครับ ให้ทำผลงานดีๆอย่างนี้ต่อไปนะ ก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับ ช่วยสนับสนุนเรานะครับ แอดเข้ามาที่ เอ็ม บี ที แปดเก้า เลยครับ ส่วนช่องทาง YouTube ครับ วันนี้แอดขอ เก้าสิบเก้า ไลค์ครับ แล้วก็ หนึ่ง Subscribe นะครับ หนึ่ง กระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อจะเป็นกำลังใจดีๆให้แอดได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆวันครับ วันนี้ครับ ฟุตบอลประจำค่ำคืน วันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายนครับ หยิบมาให้ แปด คู่ครับคู่แรกคู่เอกประจำค่ำคืนนี้ครับ เครื่องจักรสีแดงลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของจ่าฝูงของตาราง ปืนใหญ่อาร์เซนอลคู่นี้แข่งเวลาสี่ทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลครับอันดับ ยี่สิบแปด ของตารางแข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบสอง เสมอ เจ็ด แพ้ เก้า มี สี่สิบสาม คะแนนจ่าฝูงอาร์เซนอลแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ ยี่สิบสาม เสมอ สาม แพ้ สาม มี เจ็ดสิบสอง คะแนนความพร้อมก่อนเกมลิเวอร์พูลหลังจากเกมแดงเดือดที่ชนะคู่ปรับตลอดกาลมาได้อย่างท่วมท้นพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยมา สี่ นัดรวด เกมที่แล้วบุกไปเสมอสิงโตน้ำเงินครามเชลซีแบบน่าเบื่อไร้สกอร์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์วันนี้ต้องรอเช็คอาการของกองหลังคนสำคัญเวอร์จิลฟานไดค์ที่ป่วยไม่สามารถลงได้ในเกมนัดที่แล้วตอนนี้ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บรวมกันถึงหกรายนำทัพมาโดยเตียโกอาคันตาราเจเกนครอปจะมาในระบบเดิม สี่ สาม สาม วันนี้น่าจะจัดชุดใหญ่หลังจากพักตัวหลักไปหลายรายจากเกมที่แล้วนำทัพโดยกัปตันทีมจอร์แดนแฮนเดอร์สัน สามแนวรุกในวันนี้จะได้ซาร่ากลับมาเล่นกับโจต้าและนูเยส ทางฝั่งจ่าฝูงอาร์เซนอลนัดที่แล้วพวกเขาเปิดบ้านยำใหญ่ถล่มลีดยูไนเต็ดมาได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งวันนี้พวกเขายังขาด สี่ กำลังสำคัญนำทัพมาโดยโทมิยาสึแบ็คขวาตัวเก่งมิเกลอาร์เตต้ากุนซือจะมาในระบบเก่ง สี่ สาม สาม คาดว่าแนวรุกจะจัดเต็มมาเผาแนวรับลิเวอร์พูลนำโดยกาเบรียลมาตินเนลลี่ กาเบรียลเซซุส และซาก้า Head to Head สิบ นัดหลังสุดเป็นฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลชนะไปถึง ห้า ครั้งทีมเยือนอาร์เซนอลชนะได้ สอง ครั้ง นัดล่าสุดอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลไปได้ สาม ประตูต่อ สอง เมื่อต้นฤดูกาล ผลงาน ห้า นัดที่ผ่านมาของลิเวอร์พูลชนะได้ครั้งเดียวเสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม เกมชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวมีบุกไปเสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่หนึ่ง บุกไปแพ้มาดริด หนึ่งศูนย์ บุกไปแพ้บอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ และเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป เจ็ด ประตูต่อ ศูนย์ ฟอร์มในบ้านชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ชนะราคาเปิดได้ สาม ครั้งเล่นในบ้านปีนี้ สิบสาม นัดชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง win rate อยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลห้านัดที่ผ่านมาชนะ สาม เสมอ สอง ชนะราคาเปิดได้ สอง ครั้ง มีเปิดบ้านชนะลีดยูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง เปิดบ้านชนะคริสตัล พาเลซ สี่หนึ่ง เปิดบ้านเสมอสปอร์ติ้งลิสบอน หนึ่งหนึ่ง บุกไปชนะฟูแล่ม สามศูนย์ และบุกไปเสมอสปอร์ติ้งลิสบอนมา สอง ประตูต่อ สอง ฟอร์มนอกบ้านชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ชนะราคาเปิดได้ สาม ครั้ง เล่นนอกบ้าน สิบสี่ นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ราคาเปิดมาที่ทีมเยือนต่อปอครับ สกอร์รวม สาม ลูกนับเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบนัดที่ผ่านมาที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเป็นรองอาร์เซนอลจ่าฝูงจริงๆครับ จริงๆแล้วมีผลงานในบ้านที่ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่ครับ แต่ผลงานทีมเยือนปีนี้ค่อนข้างต่ำเตี้ยมากๆ วันนี้แอดยังมองว่าลิเวอร์พูลไม่น่าแพ้ในบ้านตัวเองครับ ไม่งั้นพวกเขาจะเสียความมั่นใจไปมากกว่านี้ แต่สกอร์รวมยังแอบมองสูงทำเงินครับ คู่ที่ สอง ยุงทองลีดยูไนเต็ดเปิดแอเรนโรดรับการมาเยือนของ The Eagle คริสตัล พาเลซคู่นี้เตะเวลา สองทุ่มลีดยูไนเต็ดอันดับ สิบสาม ของตารางแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ แปด แพ้ สิบสี่ มี ยี่สิบเก้า คะแนน คริสตัล พาเลซอันดับ สิบสอง ของตารางแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ เก้า แพ้ สิบสาม มี สามสิบ คะแนน ความพร้อมก่อนเกมครับ เจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดนัดที่แล้วโชว์ฟอร์มบุกเอาชนะ Nottingham Forest มาได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง วันนี้ผู้เล่นบาดเจ็บยังคงมีสี่รายเช่นเดิม นำทีมเจ็บมาโดยสจวตดัลลัส ซาบี้กาเซียกุนซือคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ แนวรุกนำทีมโดยแจ็คแฮนริสันและหลุยส์ซินิสราวันนี้หน้าเป้ายังคงเป็นแพทริกเบมฟอร์ด ทั้งฝั่งทีมเยือนพาเลซนัดที่แล้วเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง วันนี้ขนผู้เล่นบาดเจ็บมา สาม รายครับ นำทัพโดยกัปตันทีมศูนย์หน้าคนเก่งวิลเฟรดซาฮา กุนซือวัยเก่ารอยฮอสสันครับ เปลี่ยนโค้ชมาในนัดที่แล้วก็ทำผลงานได้ดี เปิดหัวมาชนะเลยวันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ตรงกลางวันนี้เอเบเรจิเอเชครับกับเจฟฟรีย์ชุบหน้าก็ยังเป็นออสซอนเน่เอดูอา Head to Head พบกัน สิบ นัดหลังสุดเป็นฝั่งเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดชนะได้ สี่ ครั้งคริสตัลพาเลซชนะได้ สอง ครั้ง นัดล่าสุดพาเลซเปิดบ้านชนะเอาไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ผลงาน ห้า นัดที่ผ่านมาของทางลีดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ชนะราคาเปิดได้ สาม ครั้ง มีเปิดบ้านชนะ Nottingham Forest สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ บุกไปแพ้อาร์เซนอล สี่หนึ่ง บุกไปชนะวูฟแฮมตัน สี่สอง ครับ เปิดบ้านเสมอไบรตัน สองสอง และบุกไปแพ้เชลซี หนึ่งศูนย์ ฟอร์มในบ้านชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ชนะราคาเปิดได้ สาม ครั้งเล่นในบ้าน สิบสี่ นัดชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ สี่ win rate อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านทีมเยือนคริสตัลพาเลซ ห้า นัดที่ผ่านมาชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ ชนะราคาเปิดได้ สอง ครั้ง มีนัดที่แล้วเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง บุกไปแพ้อาร์เซนอล สี่หนึ่ง บุกไปแพ้ไบรตัน หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านแพ้แมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ และบุกไปแพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ ฟอร์มนอกบ้านเสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ชนะราคาเปิดได้ สอง ครั้งเล่นนอกบ้าน สิบสี่ นัดชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ แปด win rate อยู่ที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดต่อปอครับ สกอร์รวมไป สองทับ สองจุดห้า ฟุตบอลเปลี่ยนโค้ชนัดที่แล้วเห็นผลทันทีคริสตัลพาเลซเก็บชัยได้เกมแรก หลังจากที่ไม่ชนะใครมาหลายนัด วันนี้ต้องบุกไปเยือนลีดยูไนเต็ดครับ ไม่ใช่งานง่าย แอดมองว่าเจ้าบ้านเป็นทีมที่แข็งแกร่งเหมือนกัน แถมพาเลซยังขาดศูนย์หน้าตัวหลักวินเฟรดซาฮาในเกมนี้แอดยังมองไปที่ลีดยูไนเต็ดครับ สกอร์รวมคู่นี้แอบมองสูงทำเงินครับ คู่ที่ สาม ครับ ไปกันที่เยอรมันศึกบุนเดสลีกาบรูเซียมึนเช่นกัดบักครับ เปิดบรูเซียปาร์ครับการมาเยือนของหมาป่าโวล์ฟบวก คู่นี้แข่ง สองทุ่มครึ่งมึนเช่นกลัดบักอันดับ สิบ ของตารางครับ แข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ แปด เสมอ แปด แพ้ สิบ มี สามสิบสอง คะแนนโวล์ฟบวกอันดับ เก้า ของตารางแข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ สิบ เสมอ เก้า แพ้ เจ็ด มี สามสิบเก้า คะแนน ความพร้อมก่อนเกมมึนเช่นกลัดบักนัดที่แล้วบุกไปเสมอโคโลนมา ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ครับ วันนี้ขาดคูอาดิโอโคเน่ที่ติดโทษแบนอยู่และ สอง ผู้เล่นที่ยังไม่หายจากการบาดเจ็บนำโดยจูเลียนไวเกิลมิดฟิลด์คนสำคัญ ดานิเอลฟาเก้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้ายังคงเป็นมาคัตตูราม และสนับสนุนแนวรุกโดยลาสตินเดลและโจนาสฮอปแมนทีมเยือนโวล์ฟบวกนัดที่แล้วเปิดบ้านเสมอเอาส์บวกมาได้ สอง ประตูต่อ สอง วันนี้มีผู้เล่นติดโทษแบน สอง รายครับ มีแพทริกวิมเมอร์และวิดเดลบาบากู วันนี้ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บรวมกันอีก สี่ รายครับนำทีมเจ็บมาโดยลูคัสเนเมซา นิโก้โควัตกุนซือจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ วาง สาม แนวรุกเป็นโอกาสของเควิน ปาเรเดส จาคุฟ คาเมนสตี้ และโอมามามูช Head to Head สิบ นัดหลังเป็นฝั่งมึนเช่นกลัดบักชนะได้ สาม ครั้งโวล์ฟบวกชนะได้ สอง ครั้งครับ นัดล่าสุดเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ที่บ้านโวล์ฟบวก ฟอร์ม ห้า นัดที่ผ่านมาของมึนเช่นกลัดบักเสมอ สาม แพ้ สอง ชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียว มีบุกไปเสมอโคโลนศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เปิดบ้านเสมอเบรเมน สองสอง บุกไปแพ้ไลป์ซิก สามศูนย์ ครับ เปิดบ้านเสมอไฟรบวก ศูนย์ศูนย์ และบุกไปแพ้ไมล์ สี่ศูนย์ ครับ ฟอร์มในบ้านชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวเช่นกันเล่นในบ้าน สิบสาม นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ สาม win rate อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านโวล์ฟบวก ห้า นัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะ สอง เสมอ สาม ชนะราคาเปิดได้ สอง ครั้ง เปิดบ้านเสมอเอาส์บวกไป สองสอง ครับ บุกไปชนะสตุ๊ตการ์ดได้ หนึ่งศูนย์ ครับ เปิดบ้านเสมอยูเนียนเบอร์ลิน หนึ่งหนึ่ง เปิดบ้านเสมอแฟรงก์เฟิร์ต สองสอง และบุกไปชนะโคโลนได้ สองศูนย์ ครับฟอร์มนอกบ้านชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ชนะราคาเปิดได้ สอง ครั้ง เล่นนอกบ้าน สิบสาม นัดชนะ หก เสมอ สาม แพ้ สี่ win rate อยู่ที่ สี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านมึนเช่นกลัดบักครับ ต่อปอสกอร์รวม สอง ลูกครึ่งควบ สาม ลูกครับมึนเช่นกลัดบักพวกเขาเล่นได้ดีในบ้านปีนี้นะครับ แต่ หก นัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวครับโวล์ฟบวกผลงานก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเลยครับ วันนี้แอดมองว่าเจ้าบ้านเล่นในบ้านน่าจะมีภาษีดีกว่าครับ แอดก็แอบมองไปที่เจ้าบ้านบรูเซียมุนเช่นกลัดบักครับจะเอาชนะไปได้ส่วนสกอร์รวมคู่นี้มองสูงทำเงินครับ คู่ที่สี่โบคุมเปิดรูสเตเดียมครับ รับการมาเยือนของสตุ๊ตการ์ดคู่นี้แข่งเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ โบคุมอันดับ สิบสี่ ของตารางแข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ สิบหก มี ยี่สิบหก คะแนน สตุ๊ตการ์ดครับ ทีมอันดับ สิบแปด ของตารางแข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ สี่ เสมอ แปด แพ้ สิบสี่ มี ยี่สิบ คะแนน ความพร้อมก่อนเกมเจ้าบ้านโบคุมนัดที่แล้วบุกไปเสมอแฟรงก์เฟิร์ตมาได้ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ไม่มีรายงานผู้เล่นได้รับบาดเจ็บวันนี้ครับกุนซือโทมัสเลดจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง คู่มิดฟิลด์ใช้แอนโทนีโลซิล่ากับทาคุมะอาซาโนะที่ยิงไป หนึ่ง ประตูมาเกมที่แล้วครับ คู่หน้าใช้คริสโตเฟอร์อันชวีอาเชสกับฟิลิปฮอฟมัน ทางด้านทีมเยือนสตุ๊ตการ์ดนัดที่แล้วบุกไปชนะเนิร์นแบกมาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ วันนี้ไม่มีรายงานผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเหมือนกันครับ เซบาสเตียนเฮอร์เนสกุนซือจะมาในระบบ ห้า สาม สอง จะนำทัพมาโดย สาม สตาร์ทีมชาติญี่ปุ่นครับ ฮิโรกิ อิโตะ เกงกิ ฮารากุจิ และวาตารุ เอนโด Head to Head สิบ นัดหลังสุดครับโบคุมชนะได้แค่ครั้งเดียวสตุ๊ตการ์ดชนะไปได้ สี่ ครั้งครับ ล่าสุดสตุ๊ตการ์ดเปิดบ้านเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ผลงาน ห้า นัดล่าสุดของโบคุมชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ชนะราคาเปิดได้ สาม ครั้งครับ มีบุกไปเสมอแฟรงก์เฟิร์ต หนึ่งหนึ่ง ครับ เปิดบ้านชนะไลป์ซิก หนึ่งศูนย์ ครับ บุกไปชนะโคโลน สองศูนย์ ครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับชาลเก้ไป สองศูนย์ ครับ และบุกไปพ่ายเบรเมนมา สามศูนย์ ครับ ฟอร์มในบ้านชนะ สอง แพ้ สาม ชนะราคาเปิดได้ สอง ครั้ง เล่นในบ้าน สิบสอง นัดชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูฝั่งสตุ๊ตการ์ด ห้า นัดที่ผ่านมาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ชนะราคาเปิดได้ สาม ครั้งครับ มีบุกไปชนะเนิร์นแบก หนึ่งศูนย์ ครับ บุกไปแพ้ยูเนียนเบอร์ลิน สามศูนย์ ครับ เปิดบ้านชนะไฮเดนเฮลไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ เปิดบ้านแพ้โวล์ฟสบวร์ก หนึ่งศูนย์ และบุกไปเสมอไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ฟอร์มนอกบ้านชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ชนะราคาเปิดได้ สอง ครั้ง เล่นนอกบ้าน สิบสาม นัดเสมอ ห้า แพ้ แปด ไม่ชนะใครเลยครับ ราคาเปิดมาที่ทีมเยือนต่อปอปาครับ สกอร์รวมไป สองจุดห้า ครับ ก็แอบรู้สึกแปลกใจไม่น้อยครับ ดูราคาที่ต่อมาทีมเยือนต่อครับ ทั้งที่ฤดูกาลพวกนี้เขาไม่เคยเอาชนะนอกบ้านได้เลย ราคาออกมาแปลกๆแบบนี้ แอดขอลองหยอดไปที่ ทีมเยือนสตุ๊ตการ์ดครับ ส่วนสกอร์รวมแอดแอบมองต่ำทำเงินครับ คู่ที่ ห้า ครับฮอฟเฟนไฮม์เปิดไรในคาลีน่ารับการมาเยือนของชาลเก้ ศูนย์สี่ คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับฮอฟเฟนไฮม์อันดับ สิบห้า ของตารางแข่ง ยี่สิบหก นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ สิบห้า มี ยี่สิบห้า คะแนน ชาลเก้อันดับ สิบเจ็ด ของตารางแข่ง ยี่สิบหก นัด ชนะ สี่ เสมอ เก้า แพ้ สิบสาม มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ความพร้อมก่อนเกมฮอฟเฟนไฮม์นัดที่แล้วบุกไปชนะเบรเมนได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง วันนี้ไม่มีมูนัส เบบเบอร์ที่ติดโทษแบนอยู่ครับ และยังคงมีผู้เล่นบาดเจ็บรวม ห้า ราย นำทีมเจ็บมาโดยโรเบิร์ต สคอป เปเลกิโน มาทาราโช เฮชโคจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นำทัพโดยวิงแบ็กทั้งสองข้าง แองเจลิโน และ พาเวล คาเดลาเบก คู่หน้าจะเป็นอีลาสเบบูกับคริสตอฟ บวมการ์เนอร์ ด้านชาลเก้นัดที่แล้วเปิดบ้านพ่ายให้กับไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นมา สาม ประตูต่อ ศูนย์ วันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บรวม แปด ราย นำทีมเจ็บมาโดยโซอิชิโร่ โคซุกิ โทมัส ริช กุนซือจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพมาโดยกัปตันทีมชาวญี่ปุ่นโยชิดะ แนวรุกจัดเต็มใช้โดมินิก เด็กซ์เลอร์ กับมาริอุส บูเทอร์ และโรดิโก ซาลาซา Head to Head สิบ นัดหลังสุด ฮอฟเฟนไฮม์ชนะได้ หก ครั้ง ชาลเก้ชนะได้ สอง ครั้ง นัดล่าสุด ฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านเอาชนะชาลเก้ไปได้ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง ผลงาน ห้า นัดของฮอฟเฟนไฮม์ชนะ สอง แพ้ สาม ชนะราคาเปิดได้ สอง ครั้งครับ มีบุกไปชนะเบรเมน สองหนึ่ง ครับ เปิดบ้านชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป สามหนึ่ง ครับ บุกไปแพ้ไฟบวก หนึ่งศูนย์ ครับ บุกไปแพ้ไมน์ หนึ่งศูนย์ และเปิดบ้านแพ้บรูเซียดอร์ทมุนด์ไป หนึ่งศูนย์ ครับ ฟอร์มในบ้านชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวเล่นในบ้าน สิบสาม นัด ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ เจ็ด win rate อยู่ที่ สาม สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ผลงานของชาลเก้ ห้า นัดหลังครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ชนะราคาเปิดได้ สี่ ครั้งครับ มีเปิดบ้านพ่ายกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมา สามศูนย์ ครับ บุกไปเสมอเอาส์บวก หนึ่งหนึ่ง ครับ เปิดบ้านเสมอบรูเซียดอร์ทมุนด์ สองสอง ครับ บุกไปชนะโบคุ่ม สองศูนย์ และเปิดบ้านชนะสตุ๊ตการ์ตมา สองหนึ่ง ครับ ฟอร์มนอกบ้านชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ชนะราคาเปิดได้ สี่ ครั้ง เล่นนอกบ้าน สิบสี่ นัด ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด win rate อยู่ที่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ราคาเปิดที่เจ้าบ้านครับ ต่อครึ่งลูก สกอร์รวมไป สองลูกครึ่งควบ สาม ลูกครับฮอฟเฟนไฮม์กลับมามีผลงานที่ดีอีกครั้งครับ ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องเก็บชัยชนะมา สอง เกมรวดครับ หลังจากที่ไม่ชนะใครมา สิบ เกม ชาลเก้ครับ ผลงานย่ำแย่พอๆกัน เกมนี้เป็นเกมหนีตกชั้นของทั้งคู่ครับ ใครชนะมีโอกาสอยู่รอดต่อไป แอดมองไปที่เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์ครับ ที่เริ่มกลับมาทำผลงานได้ดีครับ สถิติที่พบกันก็เหนือกว่าครับ คู่นี้ก็แอบมองที่สกอร์รวมสูงทำเงินครับ คู่ที่ หก ครับ ไปกันที่เนเธอร์แลนด์ครับ เอเรดิวิชีอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเปิดสนามโยฮันส์ครับ รับการมาเยือนของฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดคู่นี้เตะเวลา สามทุ่มสี่สิบห้า อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ อันดับ สอง ของตารางแข่ง ยี่สิบเจ็ด นัดชนะ สิบหก เสมอ แปด แพ้ สาม มี ห้าสิบหก คะแนน ฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดอันดับ สิบเอ็ด ของตารางแข่ง ยี่สิบเจ็ด นัดชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ สิบสาม มี สามสิบสอง คะแนน ความพร้อมก่อนเกมครับ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนัดที่แล้วบุกชนะเฟเยนูร์ดมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ เป็นฟุตบอลถ้วย วันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บรวม สาม รายครับ นำโดยเดวี่ คลาเซน จอห์นนี่ ไฮติงกา เฮชโคจะมาในระบบ สี่สามสาม นำแนวรุกชุดใหญ่ครับ ใช้สตีเวนเบิร์กไวโมฮัมเหม็ด คูดัส และดูซานทาดิก ทั้งฝั่งทีมเยือนฟอร์ทูน่าครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านเอาชนะโกนิงเก้นมาได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง วันนี้ไม่มีรายงานผู้เล่นได้รับบาดเจ็บครับ จูริโอ เบลัสเกส กุนซือจะจัดทีมชุดใหญ่จะใช้ สามประสานแนวรุก ติสยานี นอสลิน อินิโก คอโดบา และบูรัก ยิลมัส มาลงทำประตูก่อนในเกมนี้ครับ Head to Head พบกันเป็นฝั่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมชนะรวด แปด นัดครับ นัดที่แล้วอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมบุกเอาชนะได้ สาม ประตูต่อ สอง ผลงาน ห้า นัดของทางฝั่งเจ้าบ้านชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ชนะราคาเปิดได้ สอง ครั้งครับ มีบุกชนะเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ บุกไปเสมอโกเฮสอีเกิล ศูนย์ศูนย์ ครับ เปิดบ้านพ่ายให้กับเฟเยนูร์ดไป สอง ประตูต่อ สาม ครับ บุกไปชนะเฮเรนวีน สี่ ประตูต่อ สอง ครับ และเปิดบ้านชนะไนส์เมเกนไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ ฟอร์มในบ้านชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวเล่นในบ้าน สิบสาม นัดชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ สอง win rate อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลงานของฟอร์ทูน่าครับ ห้า นัดหลังชนะ สอง แพ้ สาม ชนะราคาเปิดได้ สอง ครั้งครับ มีเปิดบ้านชนะโกนิงเก้นไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ บุกไปแพ้โวเลนดัม สอง ประตูต่อ หนึ่ง เปิดบ้านแพ้ให้กับทเวนเต้ไป สามศูนย์ ครับ บุกไปชนะอูเทรคได้ สองหนึ่ง และเปิดบ้านแพ้ให้กับเฟเยนูร์ดไป สี่ ประตูต่อ สอง ครับ ฟอร์มนอกบ้านชนะ สาม แพ้ สอง ชนะราคาเปิดได้ สาม ครั้งเล่นนอกบ้าน สิบสาม นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ หก win rate อยู่ที่ สาม สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมต่อไปที่สองลูกครึ่งครับสกอร์รวมไปสามลูกครึ่งควบสี่ลูกเลยทีเดียวอาจจะเป็นต่ออย่างนี้เห็นครับก็เห็นได้ชัดเลยสถิติ head to head พวกเขาไม่เคยแพ้เลยวันนี้ก็ได้เล่นในบ้านของตัวเองครับแถมยังต้องทำคะแนนไล่ตามจ่าฝูงครับที่แต้มห่างจากพวกเขาพอสมควรแอดยังมองไปที่เจ้าบ้านอาแจกนะครับจะเก็บชัยในวันนี้ได้แต่คิดว่าไม่น่าเกินราคาต่อครับก็ต่อมาแรงไปหน่อยครับแอดก็เลยสวนไปที่ฟอร์ทูน่าครับส่วนสกอร์รวมมองต่ำทำเงินครับคู่ที่เจ็ดครับเฟเยนูร์ดรัตเทอร์ดัมเปิดสนามเฟเยนูร์ดรับการมาเยือนของ อาร์ เค ซี วาไว้คู่นี้เตะเวลาตีหนึ่งครับเฟเยนูร์ดจ่าฝูงของตารางแข่ง ยี่สิบเจ็ด นัดชนะ สิบเก้า เสมอ เจ็ด แพ้ หนึ่ง มี หกสิบสี่ คะแนน วาไว้อันดับ แปด ของตารางแข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ เก้า เสมอ แปด แพ้ เก้า มี สามสิบห้า คะแนน ความพร้อมก่อนเกมเฟเยนูร์ดเจ้าบ้านนัดที่แล้วเปิดบ้านพ่ายให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไป สอง ประตูต่อหนึ่งในฟุตบอลถ้วย วันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บรวม สาม รายครับนำโดยควินเชทิมเบอร์ครับอาเน่สล็อตเฮชโค้ชจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับจัด สาม แนวรุก วันนี้ใช้อาริเรซาจาฮันบรัช อุสมาอิริชีและซานติอาโกกิเมเนสรวมพลังล่าตะข่ายกันก่อนทั้งฝั่งทีมเยือนวาไว้นัดที่แล้วเปิดบ้านเอาชนะวินเทสมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์วันนี้ขาดผู้เล่นแค่มิเชลเครเมอร์ที่ติดโทษแบนอยู่โจเซฟโอสติงกุนซือจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับใช้แมสเซนเจนกับฟอเรียนโจเซฟซูนและจูเรนโรเบโตสามประสานในแนวรุกก่อน Head to Head สิบ นัดหลังครับเฟเยนูร์ดชนะได้ ห้า ครั้งเบาไว้ชนะด้วยครั้งเดียวนัดที่แล้วเฟเยนูร์ดบุกชนะได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ผลงาน ห้า นัดของทางฝั่งเจ้าบ้านชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ชนะราคาเปิดได้ สาม ครั้งครับมีเปิดบ้านพ่ายให้กับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับบุกไปชนะสปาร์ตารอตเทอร์ดัมไป สาม ประตูต่อหนึ่งบุกไปชนะอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม สาม ประตูต่อสองครับเปิดบ้านชนะชัคตาโดเนตไป เจ็ด ประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านชนะโวเลนดัมไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับฟอร์มในบ้านชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ชนะราคาเปิดได้ สอง ครั้ง เล่นในบ้าน สิบสาม นัดชนะ เก้า เสมอ สี่ ไม่แพ้ใครเลยครับ win rate อยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ผลงานของวาไว้ ห้า นัดหลังชนะ สาม แพ้ สอง ชนะราคาเปิดได้ สาม ครั้งครับ เปิดบ้านชนะวิเทสไป หนึ่งศูนย์ ครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับไนท์เมเกนไป สามหนึ่ง ครับ เปิดบ้านแพ้กับ พี เอส วี ไอ ไอโฮเฟนไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แล้วก็บุกไปชนะเฮโรวีน สี่ ประตูต่อหนึ่ง ครับ เปิดบ้านชนะฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดมา สาม ประตูต่อหนึ่ง ฟอร์มนอกบ้านชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ชนะราคาเปิดได้ สาม ครั้ง เล่นนอกบ้าน สิบสอง นัด ชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ ห้า win rate อยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาเปิดมาที่เจ้าถิ่นครับ ต่อ สอง ลูกสกอร์รวมไป สาม ลูกครึ่งครับ ผลงานและสถิติโดยรวมต้องบอกว่าเจ้าบ้านเหนือกว่าอย่างชัดเจนวันนี้ อาจยังมองว่าเจ้าบ้านน่าจะเก็บชัยชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นครับ ก็มองไปที่เจ้าบ้านเฟเยนูร์ดครับ ส่วนสกอร์รวมเนี่ยมองสูงทำเงินครับ คู่สุดท้ายครับ เราไปกันที่สเปนศึกลาลิก้าสเปนราโยบาเยกาโนเปิดสนามคัมโปวาเลกัสรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดคู่นี้แข่งเวลาตีสองราโยบาเยกาโนอันดับ แปด ของตารางแข่งขัน แข่ง ยี่สิบเจ็ด นัดชนะ เก้า เสมอ สิบ แพ้ แปด มี สามสิบเจ็ด คะแนน แอตเลติโกมาดริดอันดับ สาม ของตารางแข่ง ยี่สิบเจ็ด นัดชนะ สิบหก เสมอ หก แพ้ ห้า มี ห้าสิบสี่ คะแนนความพร้อมก่อนเกม ราโยนัดที่แล้วบุกไปเสมอบาเลนเซียมาได้ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง วันนี้ ไม่มีรายงานผู้เล่นได้รับบาดเจ็บ จะจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง กุนซือ อันโดนี อิราโดราจะใช้ออสการ์ วาเลนติน และซานติ โคเมซาน่าปักหลักคุมแดนกลาง และใช้ออสการ์ เทโฮสนับสนุนเกมลุก ทางด้านทีมเยือนแอตมาดริดนัดที่แล้วเปิดบ้านชนะริวเบติสไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์วันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บ สาม รายนำทัพมาโดยเมมฟิสเดปายวันนี้จะมาในระบบ สาม ห้า สอง กุนซือดิเอโกซิเมโอเน่จะใช้โกเก้และเลอมายืนคุมแดนกลางคู่หน้าจะเป็นโมราต้ากับอองตัวกิสมันจะลงไปล่าตะข่ายก่อน Head to Head สิบ นัดหลังเป็นฝั่งแอตมาดริดชนะได้ทีมเดียว แปด ครั้ง นัดล่าสุดเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ที่บ้านแอตมาดริดผลงาน ห้า นัดหลังสุดของลาโยบาเยกาโนเสมอ สาม แพ้ สอง ชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียว มีบุกไปเสมอบาเลนเซีย หนึ่งหนึ่ง เปิดบ้านเสมอคีโรนา สองสอง บุกไปแพ้เซลตาปิโก้ สามศูนย์ เปิดบ้านชนะแอตเลติกบิลบาวไป ศูนย์ศูนย์ และบุกไปแพ้กาดิส หนึ่งศูนย์ ฟอร์มในบ้านชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวเช่นกันเล่นในบ้าน สิบสาม นัด ชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ สาม win rate อยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผลงานของทีมเยือนแอตมาดริด ห้า นัดหลังชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ชนะราคาเปิดได้ทุกครั้ง มีเปิดบ้านชนะริวเบติสไป หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านชนะบาเลนเซีย สามศูนย์ บุกไปชนะคิโรนา หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านชนะเซบีย่าไป หกหนึ่ง และบุกไปเสมอเรอัลมาดริดมา หนึ่งหนึ่ง ฟอร์มเป็นทีมเยือนชนะ สาม เสมอ สอง ชนะราคาเปิดได้ทุกครั้งเล่นนอกบ้าน สิบสาม นัดชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ สอง win rate อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาเปิดมาที่ทีมเยือนต่อครึ่งลูกครับ สกอร์รวมไป สอง ลูกครึ่งครับ แน่นอนครับ ผลงานของทีมเยือนแอตมาดริดช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าทำเงินทุกนัดครับ ผลงานของพวกเขาช่วงนี้ดีจริงๆครับ แอดยังมองว่าวันนี้พวกเขาจะทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ แอบหยอดไปที่แอตมาดริดครับ ส่วนสกอร์รวมเนี่ยมองต่ำทำเงินครับ จบไปแล้วนะครับ บทวิเคราะห์ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายนนะครับ เดี๋ยวแอดจะมาสรุปให้ฟังก่อนแล้วนะ แปด คู่คัดเน้นมาวันนี้นะครับ ฟุตบอลค่ำคืนประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายนครับ คู่แรกลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลนะครับ ไม่ต้องสืบครับ แอดเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลครับ วันนี้อาร์เซนอลมาในฟอร์มที่เหนือกว่า แอดก็แอบเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลครับ ส่วนคู่นี้ยิงกันสนุกแน่นอนครับ คู่ที่สองลีดส์ยูไนเต็ดเจอคริสตัลพาเลซครับผมเป็นฝั่งแอดที่เชียร์ลีดส์ยูไนเต็ดนะ เพราะว่าเล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีนะครับ พาเลซนี่เล่นทีมเยือนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คู่นี้ก็น่าจะยิงกันสนุกครับ คู่ที่สามครับมึนเช่นกลัดบัคเจอโวล์ฟสบวร์กนะครับ คู่นี้แอดก็แอบเชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับมึนเช่นกลัดบัคครับ พวกเขาทำผลงานในบ้านได้โอเคกว่าครับ คู่นี้น่าจะยิงกันสนุกเหมือนกันครับ คู่ที่สี่ครับโบคุมเจอสตุ๊ตการ์ดครับ อันนี้แปลกๆหน่อยนะ ที่วันนี้สตุ๊ตการ์ดเนี่ยเป็นต่อนะครับ แอดก็เลยแอบเชียร์ไปที่สตุ๊ตการ์ดดูครับ แต่คิดว่าคู่นี้น่าจะยิงกันแบบ น่าเบื่อนะครับ คู่ที่ ห้า ครับฮอฟเฟนไฮม์เจอชาลเก้ครับฮอฟเฟนไฮม์ผลงานดีขึ้นมาต่อเนื่องครับ วันนี้แอดก็แอบเชียร์ไปที่ฮอฟเฟนไฮม์ครับ คู่นี้ก็น่าจะยิงกันสนุกครับ คู่ที่ หก ครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเจอฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดครับอาแจ็กเป็นต่อแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาแจ็กเป็นต่อเยอะไปหน่อยครับ ก็เลย แอบเชียร์ไปที่ฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดครับ และคู่นี้คิดว่าไม่น่าจะยิงกันถึงครับ คู่ที่ เจ็ด ครับเฟเยนูร์ดเจอ อาร์ เค ซี วาไว้ครับ คู่นี้ก็แอบเชียร์ไปที่จ่าฝูงของฮอลแลนด์ครับเฟเยนูร์ดครับ น่าจะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องครับ คู่นี้ยิงกันทะลุแน่นอนครับ คู่สุดท้ายครับ ราโยบาเยกาโนเจอกับแอตเลติโกมาดริดครับ อันนี้แอบเชียร์ไปที่แอตเลติโกมาดริดครับ เป็นทีมที่ทำผลงานและทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องครับ แต่คิดว่าคู่นี้ยิงกันไม่น่าถึงครับ ก็จบไปแล้วครับผม แปด คู่ที่แอดมาวิเคราะห์และสรุปให้ฟังครับ ส่วนใครอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับ มุมบอลเต็งครับ ง่ายๆครับ มารับแนวทางมารับข้อมูลดีๆได้ทุกวันครับ ทั้งฟุตบอลเต็งบอล วี ไอ พี บอลสเต็ปครับ ก็แอดมาที่ แอท เอ็ม บี ที แปดเก้า ครับ อย่าลืมแอดนะ แอท เอ็ม บี ที แปดเก้า นะครับ เข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิด แลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ครับ ส่วนใครที่อยากจะ support แอดนะ เป็นสปอนเซอร์ให้แอดก็อย่าลืมครับ แอดไลน์ เอ็ม บี ที แปดเก้า แล้วเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับ จะได้สร้างสรรค์คลิปดีๆ อย่างนี้ให้ฟังกันอย่างต่อเนื่องทุกวันครับ ส่วนช่องทาง YouTube ครับ คลิปนี้แอดขอคนละหนึ่งไลค์ครับหนึ่ง Subscribe ครับ กระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะได้ไม่พลาดอะไรดีๆนะ ที่แอดจะมาแนะนำและวิเคราะห์ให้ฟังกันทุกวันครับ วันนี้ขอตัวไปดูฟุตบอลก่อนครับ เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ